สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนในวันนี้ เราอยู่กับ บดินทร์
กราฟิกตัวเก่า
อารัญญหงส์นะฮะ
อะไม่ดีนะไม่อารุณีเอากูเตะหน้าแตก
อ๋อ หิวน้ำอ่ะไปซื้อไปบอกไปซื้อน้ำบอกกูซื้อน้ำได้ไหม
กูไปกินมาแล้วนะ
อ่ะเหรอ อ่ะไป
เอาถือเลยถือเลยกูขี้เกียจถือเหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับนี่คือชมหน้าของคนที่ไม่ชอบส่งกันบ้าน
ทำไมผมยังไม่ส่งนะ
ส่งออนไลน์อะนะไปนั่งที่กันดีกว่าท่านผู้ชม
ส่ง ผมหิวนะ
หนึ่งสองสาม
นี่นะฮะคือทีมงานของเรานะ
เฮ้ยฉันเหลือ
นี่
ปกติไอ้ปื้มปกติเขามีแต่ชุดพละดอกปิงปองอันนี้ชุดลูกเสือดอกปิงปอง
ชุดลูกเสือดอกปิงปองนะฮะ นะจังหวะนี้คุณซันดีนะฮะ